สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราจะทำเกี๊ยวซ่าจ้ะ วันนี้ เย็นนี้ จะทำเกี๊ยวซ่า เราก็จะมีไอ้แผ่นเกี๊ยวซ่าที่สำเร็จรูปมาแล้วนะเพื่อนๆนะ แบบนี้ อันนี้ไส้จอยก็ทำเอง ชอบอะไรก็ทำไปจะดัดแปลงไปเพื่อนๆ จอยจะเอาช้อนตัก อย่างนี้นะ ห่อไปจ้ะห่อไปจอย แต่ว่าจอยก็เอาวิธีทำลงไว้ให้ดูอยู่นะเพื่อนๆเด้อ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำก็ทำตามได้นะ เนี่ยจ้ะ เอาน้ำลูบๆเขาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติด เดี๋ยวเขามันจะไม่ติดกันจ้ะ ต้องเอาน้ำลูบๆหน่อย อย่างเงี้ยบีบ จับจีบยังไงก็ได้ตามที่เพื่อนๆถนัดอะ จอยจับจีบเหมือนไอ้เกี๊ยวซ่าไม่เป็นจ้ะจอยก็จะ เอาแบบที่จอยถนัดเนาะ จอยก็จะจับแบบ จับเหมือนก็ไอ้ขนมกะหรี่ปั๊บอะจ้ะ อย่างเงี้ย นี่จ้ะ จอยก็จะจับแบบนี้เพื่อนๆนะ จับเหมือนกับขนมกะหรี่ปั๊บที่จอยจะทำของจอยนะ จอยก็จะไปเรียงใส่กระทะ จะทำโดยแบบว่าต้มทำแบบ เขาเรียกว่าจะทอดก็ไม่ทอดจะนึ่งก็ไม่นึ่งอ่ะจ้ะเดี๋ยวจอยทำให้ดูจอยจะเรียงใส่ในนี้ นะจอยอธิบายไม่ถูก จ้ะเราจะเอารูปๆเขาอย่างนี้นะ ให้เขาปิดทั่วกันให้แป้งเขาเนื้อแป้งเขาทั่วกันจอยก็ใช้มือเลยจ้ะเพื่อนๆ จอยก็ไม่ได้ว่าทำเป็น100%หรอกจ้ะจอยก็หัดทำทานหิวจอยก็ทำทานของจอยอย่างเงี้ยจ้ะ ทำทานทำกินนั่นแหละภาษาชาวบ้านเนาะ ทำไป เพื่อน จอยก็จะให้เขาติดกันหน่อย จอยก็จะเรียง น้ำจิ้มก็ทำง่ายๆอยู่จ้ะเดี๋ยวจอยจะทำให้ดูน้ำจิ้มเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจอยหัวนี่อีกอันหนึ่งแล้วจอยก็ จะขอตัวทำให้เสร็จก่อน นะ นี่จ้ะมันก็จะมีหยุดๆอะไรอย่างเงี้ยหน่อยๆ เกี๊ยวซ่าแบบต่างแดนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยขอตัวทำก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะจอยก็ห่อในสไตล์ของจอยแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ จอยก็จะเทน้ำมันลงไปเพื่อนๆเทน้ำมันลงไปไปเลย นะเทน้ำมัน ให้ทั่วนะเพื่อนๆนะ จ้ะเทน้ำมันลงไป ก็ให้เขาไล่ไปก่อน เทน้ำมันเสร็จ เทน้ำลงไปแก้วหนึ่งจ้ะ อย่างเงี้ยจ้ะ นี่อย่างงี้นะ ประมาณนี้ เทเสร็จ ก็รอให้เขาเดือดจ้ะ ปิดฝาไว้เลยเด้อเพื่อนๆ ปิดฝาไปจ้ะ ปิดฝาไปแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้จนให้เขาเดือดให้เขาสุกอะจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อจอยจะทำวิธีทำน้ำจิ้มของจอยนะมีพริกผงนะเพื่อนๆแล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ไปเลยจอยจะใส่ช้อนโต๊ะ จอยก็จะใส่ ซีอิ๊วหวานยี่ห้อนี้นะ นี่ นะซีอิ๊วหวานไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะเพื่อนๆนะซีอิ๊วหวาน นี่ใส่ลงไปเยอะๆ ใส่ไป เสร็จ น้ำส้มสายชูจ้ะ ใส่ไปเยอะ น้ำมันงา น้ำมันงาก็หาซื้อได้ตามในห้างสรรพสินค้าที่อังกฤษเนี่ยเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่จ้ะ น้ำมันงายี่ห้อนี้ น้ำส้มสายชูก็ของบ้านเราเลยจ้ะเนี่ยนะ ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆคนพริกกับไอเนี่ยเข้าให้เข้ากัน ตกแต่งด้วยผักชีนะเพื่อนๆนะถ้ามีจอยไม่มีจ้ะ มันจะออกอมเปรี้ยวอมหวานด้วยน้ำจิ้มเด้อเพื่อนๆเด้อ เผ็ดด้วย บางคนเขาก็ไม่ใส่พริกเยอะเท่าจอยหรอกแต่จอยชอบเผ็ดๆไง ไม่ต้องเติมน้ำตาลจ้ะเพราะว่าซีอิ๊วหวานมันหวานอยู่แล้ว นะเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ยจ้ะ นี่นะน้ำจิ้มของจอยจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เสร็จละ นี่จ้ะ ต้มจนให้เขาเดือดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนะจนน้ำแห้งนะ ทำอย่างนี้ไป ทำแบบนี้ไปจนกว่าน้ำเขาจะแห้งนะคะเพื่อนๆแห้งให้จนเหลือแต่น้ำมันเหมือนทอดเลยจ้ะก็ปิดฝาไว้ต่อจะให้เขาสุกจนน้ำแห้งเลยนะ ปล่อยให้จนน้ำแห้ง แล้วก็ปล่อยให้จนแบบว่าเหมือนกับมีน้ำมันติดค้างอยู่ในกระทะทำให้เขาแบบ เหมือนก็ทอดไปในตัวเลยจ้ะเพื่อนๆจอยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวจอยทำเสร็จจอยให้ดูเนาะเพราะจอยทำอย่างนี้จอยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะพอน้ำเขา ลดเหลือก็จะเหลือแต่น้ำมันนะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันที่จอยใส่ผสมน้ำไปด้วยนะ จอยก็จะปิดฝาอีก ก็ทำจนแบบน้ำมันเขาแห้งนะจ๊ะ นะถ้ามันเยอะเกินก็ต้องเทน้ำมันทิ้งนะเพื่อนๆนะ อันนี้จอยก็ทำ จนแบบว่าน้ำมันหมดละน้ำจอยใส่ไปแก้วหนึ่งอะ หมดแล้วก็เหลือแต่น้ำมันจ้ะจอยก็จะทอดทีเนี้ยเหมือนเราต้มเสร็จแล้วเราทอดค่ะเพื่อนๆนะ จอยชอบแบบทอดๆไง จอยจะกลับด้านให้ดูเด้อเพื่อนๆเด้อ อาจจะหลุดมั่งอะไรมั่งก็ ทำไงได้เนาะพูดถึงเนาะเดี๋ยวจอยจะกลับ ด้านย่างกลับด้านทอดนะ มา เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ ก็จะทอดไปอย่างนี้ ปิดฝาเขาไว้อีกสัก5 นาที นะมาดูกัน จอยก็จะเอาเขาออกแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจอยไม่อยากให้ข้าง ไอ้เนี่ยข้างบนเขาเกรียมมากจ้ะ แป๊บนึงเพราะว่ามันจะกลับด้านนี่แหละจ้ะมันยาก จ้ะ ก็จะหอมหมูเนาะเพื่อนๆเนาะ จอยก็จะค่อยๆตัดเขาออกนะ จ้ะจอยไอ้นั่นเขาเสร็จแล้วจอยก็จะเอาออกละ เอาออกนี่ก็จะไอ้นี่หน่อยยุ่งยากหน่อย นี่จ้ะ นี่นะ เสร็จละ นี่จ้ะเสร็จละ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพอรอให้เขาเย็นเราก็ฉีกชิ้นใครชิ้นมันออกมาจ้ะเพื่อนๆ ก็น้ำจิ้ม ก็อย่างนี้ ใส่ลงไปข้างๆกันนะ อย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยเขาฉีกอย่างเงี้ยเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู ฉีกออกอย่างนี้นะค่อยๆพอเย็นแล้วก็จะฉีกง่าย ก็จะชิ้นใครชิ้นมันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอย่างเงี้ย จ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามจอยด้วยเด้อ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคน จอยจะทำไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ มาดูกันวิธีทำ ไส้ เกี๊ยวซ่าเนาะสูตรไก่บ้านเนาะ จอยจะมีหมูสับจ้ะจะหมูสับติดมันไม่ติดมันก็ได้นะเพื่อนๆนะ รากผักชีตำกับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวตำให้ละเอียดจ้ะ หรือเขาเรียกสามเกลอเนาะใส่ลงไป แล้วก็ จะมี ไอ้รสดีนะใส่รสดีลงไปกะเอาเลยเพื่อนๆกะเอาเลย กะใส่ลงไปอย่างเงี้ย นะ ถ้าไม่มีรสดีก็ผงชูรสได้จ้ะ ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป ทุกอย่างจอยกะเอาจ้ะเพื่อนๆจอยไม่เคยชั่งตวงปริมาณอะไรทั้งนั้นจ้ะใช้วิธี กะเอาเนาะ น้ำตาลทรายใส่ลงไป จอยใส่2ช้อนชานะ จอยก็จะไอ้นั่นก็ ค่อยเข้ากัน ขยำ หรือผสมให้เข้ากันก่อนจ้ะเพื่อนๆ จะเอาไว้แบบทำคล้ายๆนี่ก็ได้เพื่อนๆเอ้ยสูตรอะ มะระยัดไส้อะจ้ะ แต่ถ้าสูตร เกี๊ยวซ่าเขาจะต้องใส่แบบนี้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนก็ใส่แห้วด้วยก็ได้นะเพื่อนๆหั่นแห้วใส่แต่จอยไม่ใส่จ้ะ จอยคิดว่าผักจอยมันเยอะแล้ว แต่ เกี๊ยวซ่าแต่ละสูตรมันจะแตกต่างกันนะเพื่อนๆนะ ใครชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไปแต่ของจอยจะใส่อย่างนี้ ก็จะมี แครอทกับต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไป กะหล่ำปี นะกะหล่ำปีหั่น แบบไม่ต้องให้มันหนามากจ้ะ เห็ดหอมจ้ะ ซอย จอยชอบใส่เห็ดหอม อย่างนี้จ้ะ เคล้าให้เข้ากัน เพื่อนๆมีผักอะไรเพื่อนๆก็ใส่ไปนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ นำไปห่อเนาะ นี่จ้ะ ก็จะใส่ไอ้นี่อีกนิดนึงซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง นี่จ้ะใส่ไป โอเคก็เป็นอันเสร็จแล้วเพื่อนๆ ไส้ก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันตอนห่ออีกทีเพื่อนๆ